สวัสดีครับ ก็กับเกม Roblox แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ครับ <coughs> ก็คือมีการอัปเดตใหม่ก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ คือนี้เราสามารถดูได้ไหมเนี่ย โถดูไม่ได้จ้ะ ซึ่งก็จะยังไงดี เราคุยกับคนนี้หน่อย เฮ้ยชาวประมงสวัสดีวันคริสต์มาส ฉันดูปฏิทินได้ไหม ทำไมแค่ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ ให้ดูทำไมอ่ะ แล้วมันยังไง น่าจะมีแค่นี้แหละ อ่ะ ไปตรงนี้ต่อ โอ้ยแหลก ฮะ โอ้ยแหลกแหลกแย่เนี่ย ลอง อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตูได้ ลองดูดิ มันล็อกอยู่ ไม่แหลก ได้ไหม อ๋อเนี่ยมันอยู่ที่ไหน มัน เนี่ย มันหาจากที่ไหน ก็คือหาจากอันนี้นะครับ อ่ะ น่าจะ โอ้ยแหลก น่าจะต้องไปตรงนู้น ชาต่อเรือ ชาต่อเรือ แล้วก็ตรงนี้ไป ฉัน อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ครับ โอ้ยแหลก แล้วก็ขี่ไป นู่น ใช่หรือเปล่านะไม่รู้
ที่เหลือก็ข้ามเลยแล้วกัน เพราะสิ่งที่ผมทำมันไม่เกี่ยวข้องกัน
อะไรที่มันไม่สำคัญนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ ไม่เข้าใจ อะไรอะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว วินเนอร์เวียเจอร์ ทำไม อยู่ดีมาโผล่ที่นี่ มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เปิดอันนี้คือยังล็อกอยู่หรอ เอา ในข้างในไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลองคุยกับคนนี้ดิ สวัสดี ว่ามันเจ๋งดีนะ ไม่ พี่ อะ อะไรอ่ะ อยู่ดีมาชี้อะไร Apple อ๋อให้ซื้อครับ อ๋อไม่ มันกดออกยังไงเนี่ย ไม่มีกากบาท สวยไม่มีกากบาท อ๋อเป็นที่ร้านค้า นี่ไม่มีเลย อ่ะโซนก่อนเลยอันดับแรก น้องคนนี้ล่ะ ไม่รู้เออขอโชคดี เราโชคดีนะเตรียมพ่อค่ะ พ่อค้ามาทำอะไรตรงเนี้ย มันสนุกดี นะ ก็คือเหมือนตรงนี้มันสนุกดีนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เนี่ยการกำลังหมดเหรอ โอ้อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เวลคัม คืออะไรอ่ะ ประสิทธิสัมพันธ์ ไม่มีอะไรขึ้น เหมือนเครื่องมันทำไมอยู่ดีมันแหลกเนี่ย ดูสิ เนี่ยมีลูกอมด้วย เดี๋ยวมีเบ็ดตกปลาอันนี้เลยเหรอ ให้ลองซื้อนะครับ ลองซื้อ อะไรอ่ะ โชคดีครับควบคุม ของคุณสุดยืนของผมไม่เห็นคุ้มเลย ไม่เห็นคุ้มเลย โอ้โหไม่เห็นคุ้มเลย มันดูแบบไม่เห็นคุ้มเลยครับ เนี่ยมันบางคนมีเนี่ย มีผีอยู่ตรงเนี้ย ขอได้จากอะไร ไม่ใช่มันกด ดู อยู่ดีด่าเอาเศร้าอ่ะ แล้วมันสามารถแบบ อ๋อ เอาว่าผมลองไปที่อื่นหน่อย ว่ามีอะไรไหม แล้วช่างต่อเรือหายไปไหนเนี่ย เราไปตรงนู้น อาจารย์แล้ว เฮ้ยล่ะ จะโล่มอีกอะ ทำไมโล่มบ่อยจังอะโล่น่าเป็นพวกนำทางนะครับ เป็นพวกนำทาง ไปไหนสักแห่งหนึ่ง โอ้ยโอ้ยแหลก ดูสิทำไมมันยังแนวตั้งอยู่เลยเนี่ย มันจะเป็นตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนู้น แล้วก็เจอกับคนนี้ ไม่ แล้วก็ เซนต้าเวิร์กช็อป มาถึงก็ welcome อันนี้คือเหมือน error นะฮะเนี่ย error นี่ได้ไหม โอเค เดี๋ยวติด เงียบ เงียบทำไมอ่ะ คุยไม่ได้ ลองเข้ากระแปะ ชึบ อยู่เนี่ย เป็นว่า ดูซิว่าถูกนับไหม ผมว่าถูกมาบอกเพราะว่ามันเป็นแค่กิจกรรม อันนี้เปิดได้ไหมล่ะ เปิดไม่ได้งั้นก็สน เอ้า สนก็ไม่ได้ เหมือนเขาขี้เกียจทำอะครับ เหมือนเขาขี้เกียจทำ ได้เป็นแบบนี้ อันตรงนี้ครับ ผมอยากแบบ ผมอยากลองว่าไอ้ภูเขาไฟอ่ะมันจะมีอะไรไหมอ่ะ คือเหมือนต้องขึ้นไปอ่ะครับ แต่ว่าขึ้นไปไม่ได้ มันขึ้นไปจากไหนก็ไม่รู้ คือมันมืดเกิน แล้วก็เสียเงินนะครับ เสียเงินเลย ก็ตรงนู้นหน่อย น่าจะตรง แต่อะไรอ่ะ มันอยู่ดีเป็นถ้ำ เราไปตรงนู้นดิ แล้วตก ลองเอาเป็นว่าผมลองไป ทางนู้น เดี๋ยวนี้มันก็ทางแบบ เนี่ยทางนี้ ผมต้องไปอะครับ เอาเป็นผมลองแบบ เหมือนเดินย้อนกลับบ้างหน่อย ดูซิมีอะไรไหม มีโลกอยู่ตรงนี้ แค่นี้เหรอ อันสุดท้ายก็ไม่มีอะไร ทำไมมีแค่เนี้ยแล้วก็ มีอะไรอีก งั้นผมจะลองสำรวจไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยกดผิดแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ ผมลองขึ้นไป เฮ้ย โอ้ยตก เราตรงนี้อ่ะ แล้วก็เราตรงนี้นะครับเราตรงนี้ เนี่ยตรงนู้นนู่นเลย เดี๋ยวไม่ถึงมีอะไรบ้าง นี่ไม่มีเนาะ เราไปทางนู้นดู อ่ะ แล้วก็ เนี่ยเป็นสภาพแบบเนี้ย เอาก็ใช้อยู่แล้วเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยตกเลย โอเค โอ้ย แล้วก็ตรงนี้ เหมือนน่าจะไม่มีอะไรครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ